สวัสดีค่ะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศจากในตัวเมืองซับโปโรนะคะ เราถ่ายจากบริเวณหน้าต่างของโรงแรมนะคะ เวลาประมาณหกโมงเช้าก็จะมีหิมะโปรยปลาย ให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดพักรถนะคะ ระหว่างที่เราจะเดินทางไป Hill of the Buddha แล้วก็คลองโอตารุนะคะ ก็จะเก็บบรรยากาศหิมะตกมาฝากนะคะ อากาศก็จะหนาวเย็นควันออกปากเหมือนเดิมนะคะ ติดลบประมาณ ลบหนึ่งถึงลบห้าองศาค่ะ นี่เราก็จะเดินทางมาถึงบริเวณสุสานแห่งหนึ่งของเมืองซัปโปโรนะคะ ที่เป็นที่ตั้งของ Hill of the Buddha นะคะ หรือ เนินแห่งพระพุทธเจ้านะคะ หรือบางคนก็เรียกหุบเขาแห่งพระพุทธเจ้านะคะ นี่นะคะ เศียรขององค์ท่านเราก็จะมองเห็นจากบริเวณภายนอกนะคะ จากภายนอกเราก็จะไม่เห็นองค์พระพักตร์หรือว่า อ่า องค์ของท่านเลยนะคะ เราต้องเดินเข้าไปในอุโมงค์หรือว่าอาคารเข้าไปอีกประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะคะ ถึงจะเห็น องค์ของท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะปกคลุม ไปด้วยหิมะรอบๆบริเวณ ปกคลุมไปทั่วทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ เดินมาสักพักเราก็จะเจอบริเวณทางเข้า นะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปตามช่องนี้นะคะ หลังจากที่เราเดินเข้ามาแล้วก็จะพบ องค์ของท่านแล้วก็พระพักตร์ของท่านนะคะ สวยงามแล้วก็ องค์ใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีท้องฟ้าเปิดนะคะ ก็จะเห็น มีแสงแดดสาดเข้ามานะคะ กระทบกับหิมะที่ปกคลุมขององค์ท่านสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็จะมีคนมาไหว้สักการะขอพร ท่านเป็นประจำนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าพลุกพล่านนะคะ เข้ามาภายในก็จะรู้สึกถึงความเงียบสงบนะคะ นี่ก็จะเป็นคำอธิษฐานแล้วก็คำขอพรต่างๆนะคะ ก็จะมีแผ่นป้ายอธิษฐานแล้วก็ขอพรเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับองค์ท่านนะคะ ค่ะ เก็บบรรยากาศภายนอกก่อนเดินทางไปที่คลองโอตารุนะคะ ค่ะ ถึงแล้วนะคะ คลองโอตารุ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นเรามองไปเป็นอะไรที่สบายตาแล้วก็สบายใจมากๆเลยนะคะ แต่ก็คึกคื้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ เยอะมากๆเลยนะคะที่นี่ ตรงหัวสะพานตรงนี้ก็จะมีคนมานิยมถ่ายภาพเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะเห็นเป็นคลองเป็นเส้นยาวแบบนี้สวยๆนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของคาเฟ่คิตตี้นั่นเองนะคะ คาเฟ่คิตตี้ก็จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีเลยนะคะ นี่นาฬิกาไอน้ำนะคะ ก็ตั้งอยู่หน้าบริเวณพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี ภายในพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีก็จะมีกล่องดนตรี งานฝีมือ งานคราฟต์ น่ารักน่ารักแบบนี้เยอะๆเลยนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะเก็บภาพมาได้นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะมีสิ่งสวยๆงามๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ระหว่างทางที่เราเดินกลับมานะคะ บริเวณถนนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใครนะคะ ทำตุ๊กตาหิมะรูปเป็ดน้อยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ อดไม่ได้ที่จะถ่ายเก็บเอาไว้นะคะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ